สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูแอนนี่นะคะ แม่มดเทรดเดอร์ กับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์อยู่ที่ไหนก็สามารถทำกำไรได้ทั่วโลกทุกที่ทุกเวลานะคะ ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ตกับความรู้กับประสบการณ์กับใจนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตเนรมิตความมั่งคั่งนะคะ อยากจะใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพเนาะโอ้นะคะ วันนี้เราก็จะมาพยากรณ์นะคะ ทิศทางการเดินของกราฟในตลาดฟอเร็กซ์แล้วก็กราฟทองคำนะคะ วันนี้วันพุธศุกร์สุดหรรษาตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูแอนนี่ก็จะมาเร็วไปเร็วนะคะ วันนี้ตลาดเปิดขึ้นมานะคะ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะหรือดอลลาร์ทำ high ไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสี่แปด นะคะทำ low ไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สองแปด เนาะส่วนทองคำนะคะทำ high ไว้ที่ สามพันสามร้อยหกสิบหกจุดแปดห้า เมื่อสักครู่นี้เองทำ low ไว้ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง นะคะ ส่วน NASDAQ เนาะทำ high ไว้ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบห้า นะคะจุดเจ็ดทำ low ไว้ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ยู เอส สามสิบ ทำ high ไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้า ทำ low ไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ด นะคะ เอส พี ห้าร้อย ทำ high ไว้ที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ทำ low ไว้ที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ นะคะ สามารถที่จะ sell ได้เนาะรอ รอนะคะ เขากลับตัวนะคะ รอ พี เอ sell มาเนาะก็ค่อย sell ส่วนนะคะ Euro ยู เอส ดี ทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์ นะคะทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกหกห้าเก้า อ่านะคะ ส่วน จี บี พี นะคะ ยู เอส ดี ทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ดหกสอง ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดสามสี่แปดเก้าสอง ส่วน Euro ออสเตรเลียทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหนึ่งหกสอง ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดห้าเก้าสอง ออยโรเยนทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าแปดแปด ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองหกแปด ส่วน จี เจ นะคะทำ high ไว้ที่ สองร้อยจุดหนึ่งแปดสอง ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จุดสามสองสอง ก็นี้ก็ sell ได้นะคะ ตระกูล J เนาะ ยู เจ นะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสามเก้า ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าสาม นะคะ ส่วน ยู แคท นะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ดเก้าห้า ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่เก้าศูนย์ ส่วนนิวซีแลนด์นะคะ ดอลลาร์เนาะ เอ็น ยู ทำ high ไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้าสามสี่ ทำ low ไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าสี่สองห้า นะคะ รอ sell ออสเตรเลียนะคะ ยู เอส ดี ทำ high ไว้ที่ ศูนย์จุดหกห้าหกศูนย์สาม ทำ low ไว้ที่ ศูนย์จุดหกห้าหนึ่งสามเจ็ด นะคะ นี่ก็รอ sell ได้นะทุกคน อ่ะนะคะ ส่วนนะคะ ส่วนอ่าน้ำมันนะคะทำ high ไว้ที่ หกสิบสามจุดหกศูนย์หก ทำ low ไว้ที่ หกสิบสองจุดแปดหนึ่งสาม นะคะ ส่วนน้ำมันเบรนท์ก็เช่นกันนะคะทำ high ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดหกศูนย์ ทำ low ไว้ที่ หกสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนนะคะอ่าบิตคอยน์เนาะทำ high ไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เอ่อ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสี่ ทำ low ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก นะคะทุกคน เราไปดูกราฟทองคำกันนะคะ อ่าครูอยู่ที่ เอ็ม สิบห้า นะทุกคนเนาะ อ่า นะคะ ตลาดวันนี้เปิดขึ้นมานะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ เนาะ หลังจากตลาดเปิดขึ้นมาก็ลงไปทำโลไว้ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง นะคะ แล้วก็กลับตัวขึ้นมานะคะ มีการทำโลทำไฮขึ้นมาเรื่อยๆที่ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะทุกคน ไปดูแท่ง day กันนะคะ แท่ง day เนาะ เป็นแท่งเขียว มีสัญญาณ buy มีแรง buy ส่วน เอช สี่ นะคะ ปิดเปิดอยู่แท่งแดงอยู่นะคะ ไปเจอแนวต้านมาขึ้นไม่ได้เนาะ ส่วน เอช หนึ่ง เช่นกันนะคะ เปิดแดงมาลงมาเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะถามว่าเทรดหน้าไหนเนาะ แม่มดมาเร็วไปเร็วนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากกราฟไป test แนวต้านนะคะที่ สามพันสามร้อยหกสิบหก ไม่ผ่านนะคะ ก็ทุบลงมาเนาะน้องเบรกขึ้นมานะคะ พยายามจะขึ้นเนาะ อ่า นะคะ แต่ เอช หนึ่ง เนาะ เอช หนึ่ง นะคะ เริ่มที่จะไป ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เริ่มที่จะไปตัดนะคะที่ศูนย์เนาะบ่งบอกว่าเขามีนะคะมีมีแรง buy ขึ้นมาเนาะเนื่องจากเมื่อวานนะคะเขาลงไปทำ low ไว้ที่ สามพันสามร้อยสามสิบ นะคะ ใครฟังการพยากรณ์นะคะที่ทางกราฟเมื่อวานของแม่มดก็ได้กำไรไปฉ่ำๆทั้งหน้า sell และหน้า buy เลยทีเดียวนะคะ ถามว่าวันนี้นะคะควรจะเทรดหน้าไหนวันนี้ควรจะเทรดหน้า buy นะคะ เราเน้นหน้า buy ไป buy ที่เท่าไหร่เอ่ยคะเนาะไป buy ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม นะคะเออห้าสิบสาม ห้าสิบห้า เนาะอ่าระยะต่อไปเนาะก็ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ ถามว่า sell ได้ไหมเราเป็นเท day trade นะคะ เราเก็บสั้นๆได้ก็ถามว่า sell ได้เช่นกันนะคะที่ สามพันสามร้อยหกสิบหก เนาะอ่าหรือนะคะถ้าเบรกขึ้นได้นะคะก็ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือจุด sell นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เน้นหน้า buy นะคะ เพราะว่ากราฟมีแรงขึ้นนะคะ ประกอบว่าวันนี้นะคะ ที่ตารางข่าวไม่มีข่าวอะไรนะคะ มีแค่เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะคะ น่าจะประมาณ ห้าทุ่มที่เมืองไทยเนาะ President Trump speak นะคะ กราฟอาจจะขึ้นไปรอการนะคะ การพูดของคุณลุงทรัมป์นั่นเองเนาะอ่ะนะคะทุกคนนี่ก็คือแผนเทรดของวันนี้นะคะเนาะส่วนวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ เป็นเทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันทุกเทรดนะคะทุกคนเป็นเทรดเดอร์ที่อ่านะคะ เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากนะคะมาเรียนรู้อาชีพการเป็นเทรดเดอร์ก็สามารถทักครูแอนนี่นะคะ หรือแม่มดเทรดเดอร์ได้ทั่วโลกเลยนะคะ เรามีเนาะ Academy นะคะ มีคอร์สเรียนต่างๆเนาะตั้งที่พร้อมนะคะ ส่งต่อความรู้ประสบการณ์จากโค้ชครูที่มีความรู้มีประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย